こんにちは สวีดัสสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะเรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่ใน map ของ Toilet Tower Defense ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเกมนี้เนี่ยมีการอัปเดตเอาตัวใหม่เข้ามานะคะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นอีเวนต์นะคะ แต่ก็ไม่ใช่นะคะ เป็นตัวแดงเข้าตู้นั่นเอง แล้วตอนนี้ก็กำลังเข้าตู้อยู่ ก็ตัวที่กำลังเข้าตู้อยู่ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เพิ่งมาอัปเดตสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลย โดยวันนี้นะคะเราจะทำการสุ่มทั้งหมดคือ 1 ล้านเหรียญสุ่มตัวแดงใหม่ มาดูกันซิว่า 1 ล้านเหรียญเนี่ยเราจะสามารถสุ่มตัวแดงได้ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ขอบอกก่อนเลยว่า 1 ล้านเหรียญนี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ แล้วก็ฟาร์มน่าจะนานมากด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะคะ 1 ล้านเหรียญวันนี้เราจะได้กี่ตัว ถ้าสมมุตินะคะวันนี้เนี่ยเขาสุ่มทั้งหมด 1 ล้านเหรียญแล้วก็ตัวแดงเนี่ยออกเกิน 10 ตัวนะคะ เขาจะสุ่มแจกใต้เมนนะคะ เพียงแค่ทุกคนเมนชื่อมา โอเคอย่าพูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าตอนนี้ตัวมันก็เข้ามาสักแป๊บหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคน เราก็คือจะไม่เอาตัว Legend นะคะ เราจะเอาแค่ตัว Mythic เลยก็ตรงนี้ก็จะ auto sell ไปให้หมดเลยนะคะ โอเคเราก็จะสุ่มตู้ การันตีนะคะ เริ่มสุ่มกันเลย ไปเลย เปิดมาก็ได้เลยนะคะทุกคน เป็นตัวที่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเท่นะ อันนี้เพียงแค่เห็นรูปเล็กๆก็รู้สึกว่ามันน่าจะเท่แล้วอะ สกอตลี่ออกมา1ตัว โอ้โห ดวงดีมาก เอ้า เราลืมเปิดบูธ เดี๋ยว ลืมเปิดบูธได้ยังไง เกือบลืมเปิดบูธอีกแล้วทุกคน ไม่ใช่ว่าพอเปิดบูธปุ๊บตัวไม่ออกเลยนะ มีความเป็นไปได้อยู่ทุกคน รู้สึกว่าเกม Toilet Tower Defense เนี่ยจะเป็นเกมที่อัปเดตไม่ค่อยบ่อยนะคะสำหรับเขานะ ก็นานๆจะอัปเดตทีจะมีตัวใหม่เข้ามาทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาเกินครึ่งทางแล้วนะคะ น่าจะสุ่มไปประมาณ 700,000 แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เหลืออีกประมาณ 300,000 เดี๋ยวเราก็ครบตามจำนวนที่เราจะสุ่มแล้ว ตอนนี้นะคะมีคนมารุมมาตุ้มแบบรอบตัวเราเยอะมาก แบบเยอะมากจริงๆทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้ครบตามจำนวนที่เรา ตั้งไว้นะคะว่า1ล้านเหรียญเนี่ยเราจะสุ่มได้ทั้งหมดกี่ตัว เพื่อนๆได้นับไหมว่าเขาสุ่มได้กี่ตัวตั้งแต่ก่อนหน้านี้ คือเขาไม่ได้นับเลยนั่นเอง100,000สุดท้ายนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าอีก100,000สุดท้ายเนี่ยเราจะได้ตัวกี่ตัวนะ อุ๊ย Godly ออกอีกแล้วโอ้โห อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคลิกสุดท้ายแล้วนะคะที่เขาจะคลิกก็ได้ตัวไหนก็ตามนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยได้ตัวมากี่ตัวนะคะให้ทุกคนทายก่อนว่าได้กี่ตัวนี่นะคะก็จะเป็นตัวที่เราได้มานะทุกคนก็จะมี Godly น่าจะได้มาประมาณ2 4 6 6ตัวแล้วก็ตัวแดงอีก กี่ตัวนะทุกคนขออนุญาตนับแป๊บหนึ่งตัวแดงอีก38ตัวนะคะทุกคน1ล้านเหรียญก็จะได้ตัวแดง ทั้งหมด38ตัวแล้วก็ Godly อีก 6-7 ตัวนะคะถือว่าดวงดีนะเนี่ยได้ Godly มาเยอะมากตัวนี้นะคะก็ชื่อว่า Mad Camera Woman นะคะเป็นตัวที่เข้ามาเมื่อคืนเพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆแล้วก็เหมือนเพิ่งเข้าตู้ด้วยมั้งทุกคนไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนได้เข้าตู้ไหมคะแต่ว่าวันนี้นะคะเพิ่งเข้าตู้เป็นครั้งแรกเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแมปกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยพอไปอยู่ในเกมแล้วนะคะตัวละครเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวละครเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน map กันเลยดีกว่าทุกคน ไปเลยปิ้วอ๋อแต่ก่อนจะไปเล่นนะคะทุกคนขอขอบคุณไอรีจากร้านโจโรบัคช็อปร้านเติมเกมและฟาร์มเกม map ต่างๆนะคะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้วางตัวละครไปในระดับหนึ่งแล้วนะวางไปนิดนึงนะคะก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าเขายังเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะก็มีการไปสืบค้นข้อมูลมาบ้างนิดหน่อยนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เล่นเป็นแบบว่าถึงขั้นเซียนนะทุกคนเงินวางของเจ้าตัว Mad Camera Woman เนี่ยอยู่ที่250เองนะคะถือว่าน้อยมากๆเดี๋ยวเราจะวางตรง นี้ดีกว่าทุกคนมันกลึ่งกลางพอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะเพราะอยู่ในแมปตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นกล้องวงจรปิดนะคะทุกคนแล้วก็ จะมีถือเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ปั๊มส้วมอะทุกคนที่ปั๊มส้วมที่มีหนามนะคะเงินวางคือน้อยมากในความรู้สึกนะทุกคนทุกคนคิดว่ายังไงเพราะว่าเงินวาง250เนี่ยเท่ากับตัวซานต้าเลยนะ ซานต้าทีวีอะเลือดบ้านเรามีอยู่ที่400นะคะ ดูท่าน่าจะไม่รอดนะ เราต้องอัพตัวละครด้วยใช่ไหม พออัพตัวละครแล้วก็ดีขึ้นนะ พลังโจมตี เวล 3 อยู่ที่ 1,500 ระยะการโจมตี 30 เวลา cooldown 0.25 แล้วก็ Toilet Slowing อ๋อ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่มี Passive Slow หรือเปล่าทุกคน ตรงนี้มันบอกว่า มัน Slow 50% มีคนแนะนำบอกว่าเวลาเล่นนะคะ อย่าลืมอัพตัวเพราะว่าครั้งที่แล้ว ครั้งแรกที่เขาเล่นเกมนี้เลยนะคะ เขาไม่ได้อัพตัวละครเลยทุกคน คือเขาวาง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 ให้มันจบนะคะ ก็ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วแล้วนะ นี่เขาอัพตัวละครแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม คือแบบว่า ระยะการโจมตีอ่ะกว้างมาก 45 ทุกคน อันนี้ 25 เองอันเนี้ย ถ้าอัพมาถึงเลเวล 4 นะคะ ระยะการโจมตีจะอยู่ที่ 45 แล้วก็ ระยะ cooldown จะอยู่ที่ 0.25 เหมือนเดิมนะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง wave ที่ 21 แล้วนะคะทุกคน เดินทางมาไกลกว่าครั้งแรกมากๆ อัปตันนะคะ เจ้าตัว Make Camera Woman เนี่ย จะอยู่ที่เลเวล 5 damage อยู่ที่ 7,500 ระยะโจมตี 60 ระยะเวลา cooldown 0.25 แล้วก็ Toilet Slowing นะคะ อยู่ที่ 50% เป็นตัวที่เงินวางน้อยนะทุกคน เงินวางน้อยแล้วก็ damage ก็ดีนะ 7,500 ก็ทุกคนว่ามันน้อยไหม เขาก็ว่ามันไม่น้อยนะทุกคน นี่นะคะ ระยะโจมตี 60 อ่ะ แทบจะครอบทั้ง map แล้ว ถ้าวางตรงนี้คือครอบได้เลย พอเจ้าตัว Maid Camera Woman นะคะ อัพถึงเลเวล 5 หรือว่าเลเวลตันแล้วเนี่ย ก็จะเปลี่ยนนะคะ มี jetpack อยู่ข้างหลัง แล้วก็ตัวละครเนี่ยก็จะสามารถยิงเลเซอร์ได้นะคะ จะแตกต่างจากตอนแรกที่ยืนอยู่บนพื้นเฉยๆนะ ตอนนี้ก็เหาะได้ยิงเลเซอร์ได้ คือเหมือนแบบว่าเปลี่ยนร่างไปเลยนะคะ ตอนนี้ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็แพ้แล้วเป็นที่เรียบร้อยที่ wave 28 นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าล็อบบี้แล้วก็สรุปกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ กลับมาเจอกันหน้าล็อบบี้กันแล้วนะคะทุกคน สรุปรวมๆของเจ้าตัว Maid Camera Woman เลยละกัน สำหรับเจ้าตัว Maid Camera Woman นะคะ เขารู้สึกว่าเป็นตัวที่เงินวางค่อนข้างน้อย แล้วก็ พลังการโจมตีเนี่ยเยอะด้วย พลังโจมตี 7,500 นะคะทุกคนถือว่าค่อนข้างเยอะในระดับตัว Mythic อีกทางนะคะ เงินวางเพียงแค่ 250 เอง คือมันน้อยมาก เงินวางเพียงแค่นี้แล้วก็แลกกับ damage 7,500 นะคะ เป็นตัวที่มีไว้ก็ดีนะคะ ทุกคนไม่ได้เสียหายอะไรนะ อีกทางนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยพออัพตันแล้วสามารถเปลี่ยนร่างคือมี jetpack ข้างหลังแล้วก็ยิงเลเซอร์ได้อีกด้วยนะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะคะ ว่าถ้าเขาเนี่ยสุ่มได้เจ้าตัวนี้นะคะ หรือว่า ตัวแดง Make Camera Woman เนี่ยเกิน 10 ตัวจะสุ่มแจกใต้เมนนะคะ โดยนะคะวิธีสุ่มแจกของเขาคือให้ทุกคนเนี่ยเมนชื่อในเกมที่ถูกต้องนะ ย้ำว่าต้องถูกต้องไว้ใต้คลิปแล้วก็เขียนอะไรเพิ่มเติมมาก็ได้นะคะ ที่อยากพิมพ์หรือว่าไม่อยากพิมพ์ก็เมนชื่อในเกมไว้เฉยๆก็ได้ แล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยจะมาสุ่มแจกประมาณ โดยตัวละครที่เขาจะแจกนะคะ มีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันก็คือเจ้าตัว Make Camera Woman นะคะ 3 ตัวแล้วก็เจ้าตัว Godly นะคะ 1 ตัว รวมเป็นทั้งหมด 4 ตัวละครแล้วก็จะมี 4 คนนะคะ ที่จะเป็นผู้โชคดีจะได้ตัวละครที่เขาจะแจกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ใครมีอะไรอยากแนะนำตรงไหนก็สามารถเมนใต้คลิปได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะ จะได้พลาดคลิปใหม่ของเขาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย ซาโยนานะนะคะทุกคน